กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับ ทิดตี้นาหลักพาเลาะครับผม มือนี้ วันหยุดครับ เราพากันมาหาปลาคือเก่าเหมือนเดิมเลยครับผม ครับ ติดตามชมบรรยากาศ นำกันครับผม หมายทะเลคือเก่าล่ะครับ นะครับทีมงานกำลัง ลากด่างครับ ทีมงานกำลังลากด่างครับ ต่ำว่าไอ้ต่ำตึกตึกว่าไอ้ อู้ปลากระบอกหน่อยเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ครับ หมายทะเลต้าอันจ้า เดี๋ยวครับให้ชมบรรยากาศ รอบๆนะครับดูครับ ตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับ
เฮมาบาน
ลงไปประมาณ สองโลสามโลหมดแล้วครับ
มา
เออโอ้ โอ้ยเรือประมงไหม
โอ้ย
เห็นปะครับเห็นเรือบ่
เฮมาบานเฮมาบาน
หลักพ่อเราบ่ไอ้
ลาทางนั้นแล้วว่าเนาะ
โอ้นกกอกกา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 กอยู่บนครับ
นกก็ นกกักวะ
เจ้า
มันเป็นนก
นะครับผู้นำทีมงาน
นก
เชฟหนึ่งอุดรนะครับ อยากกินของอร่อยต้องคอยนานๆครับ เอาน้ำไปเติมให้ไหมหนึ่งไหม น้ำไปเติมเอาน้ำไปเติมน้ำ
น้ำเนาะโอ้ ไปเอาไปบ้านเฮก่อน
ครับ โอ้อุปกรณ์ไอเทม มากินข้าวปลาหาปลาน้ำกันเด้อครับ ครับเซียนเป้กำลังใน ไอ้เฝอแบกแหจะไปว่านแล้วครับ เบิ้งน้ำกันครับหมานบ่หมานมือนี่เฮาโอ้โอ้ ยางยากจังหน่อย ครับ ยอก บักเศร้าเคืองครับบ่แม่นบักสองเศร้าได้นี่ครับบักเศร้าเคืองไต้หวันครับ
แก้หนาว
แก้หนาวโบกผ้าลงน้ำ
ลงน้ำลงบ่ได้
<laughs> นี่ครับโบกผ้าลงน้ำ เทียบหนึ่งว่า <laughs> แต่ว่า ขอจะซิกเรตนั่นน่ะ วันมอวันมอ ขอโบกผ้าลงน้ำน้ำเทียบหนึ่งครับ
อืมจะลงน้ำแซ่บ
โอ้ เออพี่น้อง โบก สามล้ออุดรถึกเลข <laughs> โอ้ยทายว่าท่านครับ เฝือตึกก่อน ได้ปลานิ่นแล้วครับบาทแรกแหกมาเดี๋ยวทางในเห่าขึ้นมาให้เบิ้งครับ
ว่านใกล้กันโพดต่างกันเลย
หาวขึ้นมาดูสิ
นี่ดอกตัวนึง
เป็นยังไงนาย โอ้ได้อยู่ครับ
โอ้ยมันแท้
เออเดี๋ยวมันแท้เพิ่นว่าเฟือว่า <laughs> อ้าวพ่อได้ปิ้งอยู่ดอก โอ้ยเฟือก็สามขีดจะตั้งนั้นตัวนั้นนะ
ไป ปิ้งอย่างเดียว
เอาบาทสองหน่องไหนครับหนึ่งสองสาม แก้ว
โอ้เค็มแท้น้ำ
ห่วยบ่เข้มจังได้น้ำทะเลมันก็เข้มได้ <laughs> ให้ใส่ขวดไปเฮ็ดเกียร์ไหม
ที่ตรงนี้ย่ำ ก็ห้าวก็ห้าวเดี๋ยวไปย่ำเฮีย
ห้าวไอ้ห้าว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 
หยุกวะ หยุกวะ
ยุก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 กว่าจันเฟือว่ะ
โอ้หยุกละ
ฮะ ยุกยุกไงยุกน้อย
ยกคนเนาะ
<laughs> เวียดนามต้มเหล้าแล้ว <laughs> โอ้ยเหล้าต้มเหล้าได้เวียดนามต้มเหล้า โอ้
ส่งมาใส่ส่งมาใส่ เอาไปเฝ้าเอาไปเฝ้า
เอาไปเผาไปเผาดิใส่มันก็น่ะ
เอาส่งมาใส่ไปเฝ้า
นั่น สาปลานิ่นไต้หวันเนาะ
โอ้ยน้ำมันสีลำ
เจ้าคือบ่ล่างออกเนี่ย
เฮียก็บ่ล่างออก
เจ้าก็บ่จุ่มล่างออกก่อนด้วย นั่นครับ
ไปถูกมาก
อ๋อตัวนี้ไหมพี่น้อง เดี๋ยวนะเดี๋ยว อ้าว หาขีดหกขีดหมดแล้วนี่ตัวนี้
ถึงโลดอก
อ
ปนพอได้ปนพอได้ปน
พอได้ปนครับพอได้ปน <laughs> เจียนปีว่าโอ้ยว่าสันก็อยากกินปลาป่นสิมายังไกลแท้ว่าสัน เอ้ยคนรอเนาะ คนรอมีแต่คนอยากเสื่องนะครับเนาะหัวหน้าเฟอ <laughs>
รอหลัก
หล่อหลักไส้ เอาเชฟหนึ่งก้อยยัง ปลดดีๆ
เอา มันยังริ้วไปริ้วไปปะ
เอ้ย
ได้ละให้วิธีรถ
เอา ขอบคุณค่ะ
โอ้ตัวนี้อยู่
ครับมือหนึ่งมือหนึ่งของเฮามือหนึ่งของเฮานั่งเบิ่งก่อนว่าซั่นมือหนึ่งว่า ปล่อยให้เด็กๆมันจัดการก่อนว่าจิ เอือด คือเสียใจแต่ว่าไหนวะ
มุดน้ำรถแข่งกันบ่
เอาครับบาทสามบาทสามจะเป็นจังไง one two ไป ชุบโอ้ยเห็นตะวันออกโทรทัศน์
โอ้โห
ยังครบมือหรอบ่ เอาบาทสามน้องใน มาเบิ้งไปน้ำกันครับ ทุกคนตึกๆอยู่พสันในว่า
บ่บ่ประมาณตัวหนึง
ตัวหนึ่งก็เอาเขาต้องเป็นปลา เอ้ามันยังทางนั้นช่วงเหมือนนึง โอ้ตึกอีดีตัวนี้
ปลา อิหยังกินมันวะ
ปล่อยมัน ตักโลตัวนั้นน่ะ
ตัวหกโลตัว
โอ้ยตัวนี้หกโลนั่นไป
ปลาโถหกโลเอ้ยมึงเมื่อแล้วกูได้ปลาตัวเดียวหกโล
หกโลนั่นไอ้เฟือว่าโอ้ย หกโลหกขีดเอาดีๆ
มันจะสิปักมือมึงแล้ว
อืม เฮ้ย
ไอ้บ่อนพวกเปหลักหน่อยบ้วย